กรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2554 ในวันที่ 16 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2554 ไปแล้วนั้น บัดนี้ได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง และขอแต่งตั้งผู้ได้รับเลือกจากผู้สมัครที่ได้รับการคัดเลือกด้วยคะแนนสูงสุด ในนามของพรรคคนดีศรีอนุบาลตามลำดับนะคะ 1. เด็กหญิงนิชากมลอารยถาวร ประธานสภานักเรียน 2. เด็กหญิงกัญญาณีมหาวัฒนะ รองประธานสภานักเรียน 3. เด็กหญิงปัณณิกาศรีโสพล เลขานุการสภานักเรียน 4. เด็กหญิงพัชรพันธ์พงษ์ทวีบุญ สมาชิกสภานักเรียน 5. เด็กหญิงภคมนทองแก้ว สมาชิกสภานักเรียน 6. เด็กหญิงยาดาฉัตรมานพ สมาชิกสภานักเรียน 7. เด็กชายดุลยภาพ ภาวะสุทธิคุณ สมาชิกสภานักเรียน 8. เด็กชายวสุโรจน์ ดิษยาธิคม สมาชิกสภานักเรียน 9. เด็กชายสิริคุปสิริยุทธ สมาชิกสภานักเรียน 10. เด็กชายภัทรพลเพชรรัตน์ สมาชิกสภานักเรียน 11. เด็กหญิงณัฐธิดาวิษณุมหิมาชัย สมาชิกสภานักเรียน 12. เด็กชายภูริณัฐจันเสรีวัฒน์ สมาชิกสภานักเรียน 13. เด็กชายรัฐจันทราพิพัฒน์ สมาชิกสภานักเรียน 14 เด็กชายชัดพันเขียน สมาชิกสภานักเรียน และ 15 เด็กชายภาคนิติธรรม สมาชิกสภานักเรียน ประกาศณวันที่ 20 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2554 นะคะค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการกลางกีฬาดอกบัวเกมนะคะ ให้มาแจ้ง